อ๋อครับวันนี้จะพามาดู มาชมที่พระราชวัง ฤดูร้อนนะครับ ของ วังต้องห้ามของกษัตริย์ประเทศจีนนะครับ วันนี้ จะพาทุกคนมาเที่ยวมาชมดูนะครับตามไปดูด้วยกันครับผมมาไปด้วยกันครับ
มาใกล้ๆหน่อยครับ
พาไปดูพระราชวังฤดูร้อนนะครับ พระราชวังฤดูร้อนที่กรุงปักกิ่งนะครับ เป็นที่วังของ กษัตริย์เมืองจีนนะครับ ก็จะเข้าไปดูนะครับ เป็น พระราชวังฤดูร้อนนะครับ ในบริเวณนะครับ ก็มี คนนักท่องเที่ยวนะครับ มากันเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว เป็นยังไงจะพาไปดูนะครับตามไปครับตามไป
ไปเรื่อยๆเลย
ดูนะครับ อันนี้มันเป็น พระราชวัง ฤดูร้อนนะครับ เป็นที่พักผ่อนนะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คณะเรา ก็เดินตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี
没有说改他妈三间，三间都是平民，都他妈太监。
อันนี้เป็นทะเลสาบที่ ขุดขึ้นนะครับขุดขึ้นในกษัตริย์ทำ สุธีไทเฮานะครับ เป็นบริเวณทุกวันนี้ก็เป็นปัจจุบันก็จะมีเรือ ล่องเรือนะครับ ได้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมเข้าฟังนะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้เป็นการใช้กำลังคนขุดนะครับ เป็นกำลังของคนขุดนะครับในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ดูผู้คนนะครับ นะครับ ผู้คนก็พลุ่นพล่านนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามากันมากหน้าหลายตาเลยนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะ
รอตรงนี้แป๊บนึงนะถ่ายรูปก่อนนะ ที่กักบริเวณไว้ของ ซ้าย
ตรงนี้เป็น ที่กักหลานชายนะครับ หลานชาย นะครับ ที่กักบริเวณหลานชายของที่ไทเฮานะครับ เอาหลานชายที่ตนเองเนี่ยลูกน้องสาวตนเองนะครับ มากักไว้ตรงนี้นะครับนะ อันนี้บริเวณนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ราชวังนะครับ ราชวัง ซึ่ง เป็นที่พระนางซูสีไทเฮานะครับ ซึ่งเอาหลานชายตนเองที่เมื่อเป็นกษัตริย์นะครับ เอามากักบริเวณไว้ที่ พระราชวังตรงนี้นะครับจนเสียชีวิตนะครับ
นางสนมจากวัดถวายตัวให้กษัตริย์นี่ครับผมเขาต้องเข้าประตูข้างๆประตูเล็ก หลานสะใภ้ของคนนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นพระราชวังของฮองเฮานะครับ ฮองเฮาก็จะมาประทับมา อยู่พระราชวังหลังนี้นะครับ
หลังจากกษัตริย์เป็นลูกของน้องสาว หลานสะใภ้ก็จะเป็นลูกของพี่สาว
บริเวณรอบๆพระราชวังของฮองเฮานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับพี่น้อง
เริ่มจากกษัตริย์คนนั้นนะครับ
ฮองเฮาคืออะไรล่ะ
ไม่ชอบ
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
พี่สาวก็ว่าอะไร
ฮองเฮาก็คือจะ
เริ่มจากพี่สาวของคนนี้ครับผมหน้าตาขี้เหร่มาก
啊，所以说呢，它是属于放在水底啊，上千年叫千年文物，对。
โอเคนะครับ เก็บภาพบรรยากาศรอบๆไปฝากนะครับ บรรยากาศรอบๆวัง ฮองเฮานะครับ โอ้ย ดูนะครับผู้คนก็เข้ามาชม ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะครับ เอาเป็นว่า ในพระราชวัง นะครับ พระราชวังภาคฤดูร้อนก็แล้วกันนะครับ อธิบายไม่ถูกนะครับ ก็เพียงเก็บภาพมาฝากเท่านั้นเองนะครับผม และนี่ที่กรุงปักกิ่งนะครับ นะครับ
爱干净，天天洗澡，衣服天天换。我们人如果活到活26000天，对不对？那么说呢，这里有一个
ตรงนี้คือ สถานที่รับแขกของ พระนางสุสีไทเฮานะครับ ก่อที่พักที่พระราชวังของ สุสีไทเฮาอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่รับแขกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ที่ รับประทานอาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตึกบริเวณตรงนี้ นะครับ ผู้คนก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ
非常漂亮。
ก็เก็บภาพมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบๆบริเวณรอบๆนะครับ
还没清朝
ที่นี่
他就把这个石头呢就
กรุงปักกิ่งนะครับกรุงปักกิ่งนะฮะ รายละเอียดนั้นก็ ไกด์กำลังทำการบรรยายอยู่ผมก็ไม่ได้ฟังนะครับ ผมก็เก็บภาพมาฝากท่านศึกษาอีกที่หนึ่งนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับนะ โอเคครับ หินตรงนี้ก็ เป็นหินที่ รู้สึกว่าจะไม่เป็นมงคลนะครับของสำหรับชาวจีนนะครับ เพราะว่า พระนางสุสีไทเฮานี่แต่ดักได้หินก้อนนี้เข้ามาไว้ในพระราชวังก็เลยได้ทุบกำแพงเข้ามาเก็บไว้นะครับแต่ปรากฏว่า ชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับถือว่าหินก้อนนี้นี่ มันทำลายสิ่งก่อสร้าง กำแพงพระราชวังนะครับ ก็เลยเป็นว่าเป็นหินที่ไม่เป็นมงคลนะครับฉะนั้นชาวจีนเขาก็ไม่ได้นับถือนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับพระราชวังของ เป็นโรงตอนรับแขกนะครับเป็นที่รับแขกของกษัตริย์ของพระนางสุสีไทเฮานะครับ บริเวณรอบๆนะครับ เก็บภาพมาฝากนะครับนะ เห็นนะครับ
เรียกว่าเป็นระเบียงลูกกตัญญู
เป็น ระเบียงที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ
เป็นกษัตริย์เฉินหลงสร้างให้คุณแม่ตัวเอง
เป็น กษัตริย์เฉินหลงชินหลง
ก่อนพระนาง
สร้างให้
แล้วแต่มันไม่สวยงาม
แม่ตนเองนะครับ แต่ก็
ห้องแต้
คือ การที่ว่าเป็นรอบปราสาทรอบทะเลสาบนะครับระเบียงตรงนี้มันถึงจะไม่ตากแดดตากลมนะครับ ก็คือ สร้าง ระเบียงตรงนี้ เอาไว้นะครับ รอบทะเลสาบนะครับ เวลาเดินก็จะไม่ถูกแดดถูกฝนนะครับ เป็นพระนางสุสี เป็นกระชินหลงสร้างเอาไว้ให้คุณแม่ของตนเองนะครับเนาะ รอบๆก็จะเป็นรอบๆทะเลสาบที่ขุดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับรอบๆทะเลสาบนะครับ รอบทะเลสาบที่ให้ขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมาก็จะไปดินก็จะไปกองเอาไว้ทางด้านโน้นนะครับ เป็นภูเขาเล็กๆเพื่อสร้างวัดสร้างวัดวารามได้กราบไหว้พระนะครับ อันนี้คือรอบทะเลสาบนะครับ เป็นระเบียงกตัญญูนะครับ ระเบียงกตัญญูก็จะมีภาพวาด ที่กษัตริย์สร้างเอาไว้ให้ พระราชบิดราชมารดาตนเองได้เดินชมจะมีภาพต่างๆเอาไว้ไม่ซ้ำกันนะครับ ตรงนี้เรียกว่าระเบียงกตัญญูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบที่ ทรงให้ประชาชนขุดขึ้นมานะครับ ขุดขึ้นมานะฮะ ได้ขุดขึ้นมาเป็นทะเลสาบนะครับ ให้ ประชากร นะครับ ได้คนได้ขุดขึ้นมาไว้เป็นทะเลสาบที่จะได้พักผ่อนนะครับ ซึ่งขันทีได้ไปเห็นที่คุนหมิงนะครับ คุนหมิงแล้วก็มา อยากจะได้เหมือนนั้นก็เลยกษัตริย์ก็เลย ได้ให้ประชาชนเนี่ยได้ขุดนะครับ ได้ขุดขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เป็นทะเลสาบตนเองได้พักผ่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเป็นการขุดขึ้นมา โดยประชาชนเกณฑ์ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับนี่แหละครับ ปัจจุบันนี้ก็ เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ ล่องเรือของนักท่องเที่ยวนะครับ ดินที่ขุดขึ้นมาก็จะเอาไปไว้มุมทางด้านโน้นเขาจะเป็นเขานะครับเป็นเขาสูงนะครับแต่มุมนี้จะไม่เห็นนะครับ จะเห็นเป็นป่าก็ข้างบนนี่เขาจะเป็นภูเขานะเป็นกองดินนะครับเล็กๆคือดินที่ขุดขึ้นมาจากทะเลสาบตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นภูเขาก็ไปสร้างวัดเอาไว้สำหรับที่ จะใช้เวลาอยากจะไหว้พระนะครับ กราบพระไหว้พระก็จะเป็นอยู่ด้านนี้นะครับนะ โอเคนะครับเนาะไป บริเวณตรงนี้จะเป็นเห็นเนินสูงๆเหมือนภูเขานะครับเหมือนภูเขาเล็กๆนะครับ ก็จะมีวิหารมี วัดนะครับมีวัดมีโบสถ์นะครับสำหรับ จะกราบพระไหว้พระตรงนี้นะครับ เนินเขาเนินดินตรงนี้ก็คือดินที่นำมาจากการขุดทะเลสาบนะครับแล้วเอามากองเอาไว้ตรงนี้มันก็จะเป็นเนินสูง นะครับจึงกษัตริย์ก็ได้มาสร้างเอาเป็น วัดวารามไว้สำหรับขึ้นมากราบไหว้พระนะครับ กราบไหว้พระ ตรงนี้คือ พระราชวังนะครับพระราชวัง นะครับเป็นกองดินที่ ขุดขึ้นมาจากกองดินจากการขุดทะเลสาบนะครับ ที่เราได้ดูมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับเนินนี้โอ้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับคนเราเนี่ย ขุดดินขึ้นมาเป็นกองภูเขาเหล่ากาเลยนะครับตรงนี้นะครับเนาะ ก็ดูบริเวณรอบๆข้างล่างนะครับ ตรงนี้คือรอบๆทางล่างเวลาทางขึ้นนะครับ บริเวณขึ้น ครับนะ ดูอีกนะครับระเบียงยาวที่สุดในโลกนะครับตรงนี้นะครับ ที่กษัตริย์ ซินจีฮองเต้สร้างขึ้นนะครับแล้วก็พระนาง ซูซีเตเฮาก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นมีความเป็นมาที่ยาวนานมากเลยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ นักท่องเที่ยวคลาคล่ำไป ดังนั้นนะครับนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่างเลย
เมื่อกี้เดินเข้าไปนึกว่ากลุ่มเดียวกัน
อ๋อหลงกลุ่มแล้วครับหลงกลุ่ม หลงกลุ่มหลงกลุ่มหมวกแดง <laughs> มันหลายหมวก
อยากเปลี่ยนกลุ่ม
มันต่างกันนั่นเองครับ
อยากเปลี่ยนกลุ่มแล้ว
มันต่างกันหมวกแดงเข้าเป็นหมวกกลมก็จะออกมาเดียวครับนะฮะ โอเคนะครับนะ ก็พักเข้าห้องน้ำกันนะครับ